สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมา ขึ้นเงินนะครับเนาะ
ก็เลยไม่ขายคนนะคะ อยู่กับน้องคนที่มาขายที่บ้านเขาบอก เรา
น้องสมนะครับ
ถูกรางวัลที่ห้าสองใบ ก็ช่วยให้ค่ะ
มันบรรยากาศ
สวัสดีครับท่านช่องยิ้มเราด้วยนะครับน้องเมอร์นี่ก็ได้พาเจวันนะครับน้องมา
เจวัน สิหยิบตัวใดนะครับเนาะ
ขึ้นรางวัลลอตเตอรี่ รางวัลที่หานะครับเนาะครับผู้โชคดีมอเตอร์ตรวจก่อนนะครับเนาะค่ากินปีใหม่ครับเจวันหันหนามหาเจที่นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจวัน
ค่ะ
ครับเป็นราชโชคดำเนินเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องส่งเพิ่นเอาไป
คุณเบอร์โทรครับ
อ่าทรงโยอ่าหัวปูตาหัวปูชีพขาวนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเพิ่นก็ได้รับเจวันก็ได้รับรางวัลรางวัลที่หาสองใบแล้วก็เลขหน้าสามตัว
ค่ะ
มื้อนี้เจวันสิหยิบตัวใดนะครับผม
อ่าสองใบนะครับเนาะครับ ตั้งช่องมารวมถึงเจวันเพิ่นครับ
เป็นก็เป็นบรรยากาศสดๆเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
ติดตามนะครับเนาะนี่เจวันเพิ่นจะดึงตัวใดก็ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ
ครับบรรยากาศสดๆนะครับผม
ค่ะ
ครับเพราะว่าเจวันเพิ่นถูกรางวัลอยู่บ่เศร้า
การขึ้นเงินแล้วก็สิได้หยิบได้จับไปพร้อมค่ะ
อยู่หอปูจะมีโชคทุกงวดนะครับเด้องวดเมื่อกี้ก็รางวัลที่สามหาใบนะครับเนาะครับ งวดก่อนๆก็ยิ้มได้รางวัลที่หาใบนะครับงวดนี้เป็นของเจวันเนาะครับเนาะ
ยิ้ม
ครับงวดนี้เป็นของเจวันเพิ่น
เหลือแต่เอกกับ
ครับผม
เหลือเสี่ยเอกนะครับเด้เสี่ยเอกอาจจะเป็นรางวัลที่สองนะครับเด้อครับ
เจ็ดแตงโมค่ะ
<laughs>
นำนำขึ้นมาเรื่อยๆครับ ครับหรือว่าเป็นของเกียรติแสงโมกับบอกว่าเดือน
ครับผม
ครับก็ติดตามไป
บ่แน่นะครับ
พร้อมๆกันครับ
รางวัลที่หนึ่งอาจเป็นของเจแตงโมก็ได้
สาธุ
ครับครับก็แน่นะครับเนาะครับ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานนะครับเนาะว่าเจวัดเพิ่นถือแค่ครับ ครับ
อ๋อคือเรียบร้อย
เส้นเรียบร้อยนะครับเด้อครับอยู่ร้านโชคดำเนินเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าของวันท่าไม่เคยไปถึงเงิน
ครับผม
นี่เจ้าค่ะผู้ใดท่านในตรวจนี่เจ้าค่ะ
ครับซื้อใบซื้อใบตรวจนะครับ
เอาไปตรวจ เอาไปตรวจอีกเทียนึง
ครับผมเอาไปตรวจเบิ่งดีๆนะครับเนาะ
แมนค่ะ
ครับ
เอาตรวจมาอีกเทียนึงก็จะ อันก็แน่ใจเนาะอันที่เราสแกนไปไง
ครับผม ครับผมผมก็สแกนไปอากาศซื้ออันนี้ไปตรวจเบิ่งดีๆ
ค่ะ ค่ะ
พอแล้วมั้ยยัง
ครับเพราะว่า
เป็นเหลียวมันแต่หัวที่แรกปุ๊บ
สี่หมื่นแปดครับ
ค่ะ
อ่าขอสี่ร้อยแปดสิบครับ
สี่ร้อยแปดสิบ
นี่นะนี่นะ
สี่หมื่นแปดพันนะครับเด้อเจวันเกินไปมื้อนี้ครับ
โอนโอนได้ไหม
เจ๊จะมองมีแบงค์ย่อยไหม
มึงบรรยากาศไปน้ำกันนะครับเนาะ
ติดตามตั้งใจตั้งใจดูเราด้วยนะครับเด้อ
ครับบรรยากาศน้ำกัน
บรรยากาศนะครับเนาะ ผู้ใดต้องการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องนี้ค่ะโอ้
ครับหลายครับหลายอย่างครับ
ค่ะ
คิดให้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบบาท
ครับ
รางวัลที่หนึ่งก็ขึ้นได้ค่ะ
<laughs>
รางวัลที่หนึ่งผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่งมาร้านนี้ก็ได้ครับ
ครับ
ครับร้านค้าปืนไก่มาติดต่อเอาเลยครับ
เจวันสิหยิบตัวได้บ้างเจวันมาเมืองกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหาหาเบอร์อีกเครื่อง
ครับผม
ว่าเอาตัวได้คือเดียวกันมั้งค่ะแม่นี่แม่มันก็มาค่ะ
เจวัน
อันร้านคนละร้านป่ะ
หืม
คนละร้านค่ะ
ค่ะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับเด้อครับ
ค่ะก็ร่วมยินดีไปกับเจวันเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะข้างยางบนคนเลยค่ะ
เมืองบรรยากาศไปนำกันนะครับผม มาเมืองว่าเจวันสิหยิบตัวใดนะครับผม
สามใบ ชุดหนึ่งใบ เลขดังร้อยยี่สิบบาท ไปไป
อ้าวหอนมองหรอ
ค่ะรอติดตามเนาะค่ะเนาะว่าเจวันเราสิหยิบตัวใดค่ะ
ก็บอก ก็ได้เนาะโอ้
ขอโทษค่ะที่ค่ะ
นะครับศูนย์แปดสี่นะครับ
จดไว้เนาะค่ะ
เอาสี่สามแปดนะคะ
ค่ะ
สามแปดต้องสั่งมาค่ะ ไปหมดแล้วค่ะ
นี่ครับ มาแล้วครับผม
สามแปดไปหมดแล้วค่ะ
แปดสี่นะครับผม
เอาอีกแล้วเสียเอก
อ้าวเจเมื่อวานนี่ค่ะมื้อนี้จัดอีกแล้วค่ะเสียเอกค่ะแปดสี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ศูนย์แปดสี่นะครับผม
ค่ะ เสียเอกจัดอีกแล้วเมื่อวานนี่ก็กำจนล้นมือมื้อนี้จัดอีกแล้วค่ะ
ครับผม
แปดสี่ค่ะ
แสดงว่าเพิ่นฝันดีคักเด้นะครับ
ครับผม แปดสี่
แปดสี่นะครับเด้อ
ครับผม รุ่นไปน้ำกัน เจวันมักตัวใดเจวัน
กำลังหาอยู่ค่ะ
หาตัวใด เก้าสิบสามที่เราถือ
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
เก้าสองบ่ค่ะเก้าสอง
เก้าสอง
มีเลขดังเลขขายดี
ครับผม
ค่ะ
รุ่นไปน้ำกันนะครับผม
เอ้านี่เลยค่ะ
ได้ครับ
บ้านเลขที่แม่สมพร
อ่า
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์บ่ครับ
นี่เลยค่ะ
ครับเก้าเก้าศูนย์ครับผม
เก้าเก้าศูนย์
โอ้เก้าเก้าศูนย์ทับเก้าแปด
โอ้สามชุดเลย
แม่ สามชุดเอาเมื่อดีค่ะสามชุด
จัดเลยครับมาเกวันจัดแล้วครับกับบ่แน่เด้ครับเนาะอาจจะเป็นรางวัลแต่ว่าปูเว้าหยังขึ้นมาก็ต้องมีรางวัลแน่เนาะเกวันเนาะ
เจวันจัดเลยครับเจวัน
แม่ค่ะ
ครับ ครับ ผู้ใดได้เก้าศูนย์กับมาตลาดบ้านห้วยเลยครับหลายครับ
หลายครับผม
ครับ
ร้านโชคดำเนินนะครับผม
ครับ ก็เก้าศูนย์ มาอยู่ตลาดบ้านห้วยเลยครับหลาย
ค่ะที่ไปที่มาของเก้าเก้าศูนย์นี่ก็คือ ปูบอกให้สมพรในจังหวัดที่ว่า
เราเขียนป้ายขึ้น
ครับผม
เก้าเก้าศูนย์
ค่ะ
ทับเก้าแปด
เก้าเก้าศูนย์ทับเก้าแปดนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เมืองชัดๆนะครับ
ร่วมเลยครับ
งวดนี้ค่ะ
หลังจากที่วันมาขึ้น เงินงวดที่ผ่านมาแล้วก็มาดึงซอยนะครับเด้อ
เดี๋ยวด้วยปูว่าเลขนานี้ยังก็
ครับผม ได้ครับ
เจ็ดสอง
ครับ
ค่ะ
โอ
เจ็ดสอง
้ครับ
เลขท้าย
เก้า
อืม
ครับ
เต็มเต็มนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาลุ้นไปด้วยกัน
รอลุ้นกันครับเจวันนะครับวันที่สิบเจ็ดเจอกันหลังสี่โมงแรงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผู้ใดสิเงินล้านแตกครับ
นี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวใดครับเจวัน
นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สันหนาวข้าวสองเทียกับหกสองเทียค่ะ
เอาแล้วครับ
อืมหกสองนะครับผม
สันน้ำบักพร้าวสองเครือแม่นบ่เกวัน
เทียแรก
เกวัน
หก
เทีย
เก
สอง
ที่สอง
วันตีมาตัวใดครับนี่
หกสองค่ะ
หกสองบ่ครับ ครับ
จะเรื่องมาหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ทีนี้
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
กินน้ำบักพร้าวทีละสองหน่วยแม่นบ่เกวัน
แมนค่ะ
ครับ
อืม
เอาเลยค่ะดีมาด้วย
ครับผม
ครับผม
เก้าศูนย์กับหกสอง
อ่าครับซูมมาเบิ่งกันครับนะครับเด้อ ครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี เกวันกับเสี่ยเอกกันนี่แหละครับดึงสดๆครับจากแผงไงนะครับเด้อเสืออยู่แผงหน่อยบ่สาใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ได้พาทีมงานมาครับ
อ่ะ อาจีเราด้วยเลือกกันเลยค่ะวันนี้
ครับผม
เลือกเอาเลยค่ะนี่ว่าผ้ามาแล้วแต่ว่าใจเอง
ครับผมครับผม
ค่ะ
<laughs>
ครับ
ถ้ามาเอารางวัลที่หนึ่ง
ครับผมเก
ครับผม
งวดนี้
วันพามารางวัลที่หนึ่งครับ
แม่นค่ะ
เอฟซีเกวันกระดึงตาม
สงสัย สงสัยปูปูสีให้เฮ้ามากหมองนี้เลยนี่
ครับผม
อืม
ไปไปหาเลขที่ปูบอกค่ะ
ครับ
หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เลือกเอาเลยค่ะ ที่ว่าปูบอก
เลขที่ยังครับ เลขที่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเจ็ด
อ้าวหนึ่งเก้าเก้าทับหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ครับผม
เลขออกวันที่เท่าไหร่งวดนี้ค่ะ
เลขที่นะครับ
ครับของลานโชคดำเนินนี่มันครับ
หนึ่งเจ็ดนะครับ
เลขออกวันที่สิบเจ็ดค่ะ
เขียนเบิ้ง
เอ
แม่นค่ะ
อหนึ่งเก้ามาแล้ว
อย่าลืมเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดไปเอาไปหาหนึ่ง
เสี่ยเอกแกเสี่ยเอกก็ไปได้
ยัดไปครับ
ได้แหวนนะครับผมกับเลขหนึ่งเก้านะครับผม
ค่ะ
เออแม่น้
โอ ค่ะ
เลขออกวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ครับผม
มาแน่อาจออกมือมันออก แม่นบ่ค่ะ
ครับผมว่าเนี่ย
เลขที่ออกมือมันออกอะล่ะ
ทุกตัวเป็นไปได้นะครับ
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดไปแล้วบ่ค่ะหนึ่งเจ็ดนี่
ไปแล้วครับหนึ่งเท่ากับบ่เหลือ
เจวัน วันทูที่
<laughs> ครับผม นี่ก็เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเด้อพี่น้อง
โอเค
เอฟ ซี ครับผม
ที่สามแปดอยู่ที่ของเรา
ติดยังนะเด็กคิด ก็สิว่าก็ได้
อยากให้รอแต่การ
อันนี้ราคาดีครับ นี่ราคาดี
ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ
เรียกขายดี
ว่าเรามีสี่เอกถ้าเรามีจักใบสี่เอกเอาไว้ครับผม
เออเออแม่นแม่นแม่น หนึ่งเก้าห้าพันยังมียักใบ
ครับต้องจัดไว้ครับผม
สามไปคนเลขขายดีครับ
อายุไม่พูดเลย
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกำลังแรงใจกันด้วยกันนะครับ จัดเลยนะครับเออ ครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ